มาหนึ่งสองสาม ดังกว่านี้แม่หนึ่งสองสาม
เบามาก สุดยอดค่ะ
โอเคครับ
อ่ะทางนี้ทางนี้
ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยอ่า
ครบยัง
ให้ครบครัน
เดี๋ยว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 
ทางนี้ด้วยค่ะ
อ่าค่ะ ได้ค่ะ
ลงเบาๆนะเข่ามันจะตื้น
โอเค เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ กล้องนี้ก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม เขาเอาฝั่งนู้นข้างหน้าก็เอาทุกเฮ่เลยเนาะ เออเอาช่วยกัน ฝั่งไหนเราก็เฮ่หมดเลย ได้ยังคะได้ยังคะอ่ะขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสาม เขาไม่ถ่ายกับเราเราก็เอาเนาะ หมดได้ยังหมดได้ยัง หมดยัง ไม่ไม่เงินนะหมดยังวันนี้ อ๋อยังยัง อะไรนะจ๊ะ ต้องตามอีกเป็นปีๆเงินยังไม่หมดใช่ไหม ยังมีอีกเยอะไหม โอ้โห
โอ้ย
สู้พูดงี้ชื่นใจไหม
ใจ ใจกล้ำไปด้วย
เออใจกล้ำซะด้วยนะคะ
จะได้ฝากอนาคตไว้กับแม่
ค่ะ สุดท้ายค่ะน้องไรอันน้องฮัสมี่ขานะคะรบกวนอยากจะให้ฝากเชิญชวนค่ะให้คนมาเที่ยวงานของเราหน่อยกับงานพฤกษาศรีราชาค่ะ
ฝากกันเลย
ครับผมฝากงานด้วยนะครับผมกับพฤกษาศรีราชานะครับที่น้องแมวน่ารักมากแล้วก็มีพืชพันธุ์ตรงนู้นสวยงามก็จะซื้อกลับไปด้วยแมวตัวนี้น่ารักจะซื้อของแมวไปด้วยนะครับฝากงานนี้ไว้ด้วยนะนะครับถึงวันที่ถึงวันที่สิบเลย
น่ารักสุดๆ ใช่สิบตุลาเลย
นะครับยาวๆเลยอืมอ่าหนูเชิญชวน
มาเดินเที่ยวมาเดินเลือกซื้อพันไม้กันได้นะคะราคาดีด้วยราคาน่ารักด้วยนะคะอย่างที่บอกไป
อ่า
นะคะก็ฝากพวกหนูสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะน้องไรอันและน้องแคทเจมี่มากๆนะคะที่ให้เกียรติค่ะมามอบเสียงเพลงเพราะๆนะคะให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้น้องสองท่านพักผ่อนด้านล่างนะคะแล้วก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะท่านไหนที่อยากจะถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวหนูขอความกรุณาเนาะต่อแถวกันนิดนึงเนาะ อะไรอ่ะ อะอะไรอ่ะ ถ่ายยากแต่อยากถ่ายด้วยอ้าว อะไรเนี่ยบ้านข้างหน้าเนี่ย อ๋อถ่ายมาเยอะแล้ว อ๋อคือให้คนชลบุรีเขาถ่ายกันบ้างนะคะ และอย่าลืมนะคะแม่จ๋า พี่น้องชาวชลบุรีค่ะจังหวัดใกล้เคียงวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะเวลาสามโมงพบกันได้นะคะกับมินิคอนเสิร์ตค่ะของทางน้องแอมชนทิชานะคะก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้ค่ะภายในงานพฤกษาศรีราชาค่ะตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบตุลาคม